Fenix ที เค สิบเอ็ด TAC Fenix ที เค สิบเอ็ด Tactical Version นะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉาย Tactical หรือไฟฉายยุทธวิธีนะครับ ที่ Fenix ได้ออกแบบแล้วก็ผลิตออกมานะครับ ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ที่รีวิวเป็นเดือนกันยายนนะครับ ประมาณกลางเดือนกันยายนแล้ว ตัวนี้ส่งผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับ บริษัทไทย Power Light ตัวนี้ผมซื้อผ่าน Tunami นะครับ ใน Facebook T U N A M I นะครับ Tunami ราคาจำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับ แล้วก็ซื้อหน้าเว็บไซต์ด้วยนะครับ ตัวนี้ราคา สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สองพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ ราคาก็มีประกัน สาม ปีด้วย Fenix เป็นยี่ห้อที่นิยมในประเทศไทยมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ สมัยที่โชไฟ ทำตลาดในประเทศไทย Fenix ก็เป็นไฟฉายจีนแบรนด์ต้นๆนะครับที่เข้ามาในประเทศไทย แล้วก็คุณภาพการออกแบบถือว่าเป็นลำลำดับแรกๆต้นๆของไฟฉายจากประเทศจีนที่เราคิดถึงเลยนะครับ ตัวนี้จุดเด่นของ รุ่นนี้ก็คือจะมีแสงสว่างสูงสุดที่ พันหกร้อย ลูเมนส์นะครับ แล้วก็สวิตช์ท้ายเป็น สวิตช์ฟังก์ชันพิเศษ ซึ่ง Fenix น่าจะไม่เคยทำสวิตช์แบบนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็จะมี ระบบ เขาเรียกว่าระบบป้องกันนะครับการกระแทกนะครับในตัวไฟฉายด้วยแสงไปได้ไกลถึง สามร้อยสามสิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็แสงสว่างถึง หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนส์นะครับ ด้านหลังจะเป็น perimeter นะครับ หรือว่าเป็นตารางแสดง runtime นะครับ การป้องกันต่างๆของไฟฉายรุ่นนี้นะครับ เราแกะกล่องข้างในนะครับออกมา ตัวนี้สามารถใช้แบตเตอรี่ได้ สอง ขนาดนะครับ จะเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก้อนเดียวนะครับ หรือว่าจะเป็น ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ สามจุดศูนย์ โวลต์นะครับ สอง เซลล์ สอง ก้อนนะครับ ใช้ได้ด้วย แล้วก็ สามารถที่จะ ใช้งานกับแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ที่เราชื่นชอบนะครับได้ ในกล่องนะครับจะมีตัวไฟฉายไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ มีแค่ตัวไฟฉาย มี warranty card นะครับ แล้วก็มีโบรชัวร์ เราจะมี O-ring spare ให้มาคู่หนึ่งนะครับ สีดำ แล้วก็จะมี manual นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นซองนะครับ ซองไนลอนสีดำขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นซองที่ใช้ใส่ bezel up เท่านั้นนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่สามารถจะใส่ bezel down ได้ เพราะว่าซองมันค่อนข้างที่จะแน่นไปนิดนึง ตัวซองเนี่ยอาจจะมีแค่ belt loop นะครับ MOLLE loop ไม่มี D-ring ก็จะเป็นแบบเล็กๆ ต้องหา carabiner มาร้อยทีซองทำออกมาดู ประหยัดไปนิดนึงนิดนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้ โอเคนะ คราวนี้เราลองมาดูนะครับ ยู ไอ หรือว่า รายละเอียดอื่นๆกันนะครับของไฟฉายตัวนี้กัน ไฟฉายนะครับก็จัดอยู่ในประเภท Compact Tactical นะครับ ซึ่งมีขนาดหัวโตกว่าตัว body นิดนึงนะครับ ไม่ได้ว่าใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้ว่าเล็กมากนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะพกพาใช้งานได้ไม่เป็นภาระนักนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ไฟฉาย อี ดี ซี ที่แบบใครที่ใส่กางเกง สแล็กกางเกงวอร์ม ไปวิ่งไปเดินนะครับ หรือไปทำงานไว้ในกระเป๋ากางเกงเนี่ย อาจจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าตัวไฟฉายเองเนี่ยจะมีมิติที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ทั้งด้านความยาวแล้วก็ความ อ้วนของหัวนะครับ รวมถึงน้ำหนักของตัวไฟฉายเองก็มีค่อนข้างมากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ไฟฉายเล็กๆแบบเท่าลิปสติกเท่าปากกาอย่างนั้นแน่นอนนะครับ โครงสร้างของไฟฉายผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยอโนไดซ์สีดำนะครับ ซึ่ง Fenix เองก็จะมีดีไซน์ ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพียงแต่ว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า มานะครับ ปลายปลายปีเนี่ย Fenix เปลี่ยน pattern knurling บริเวณ body นะครับ จาก diamond ที่เป็น ลายข้าวหลามตัดที่เราคุ้นเคยเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นลายแบบละเอียดแบบนี้ ซึ่งลายแบบนี้นะครับ ผมเคยเห็นบริษัทไฟฉาย Freetorch นะครับ หรือ Fitorch เนี่ยผลิตออกมาก่อนนะครับ Fenix น่าจะไปซื้อ pattern มาหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าดีไซน์นั้นนะ Freetorch ทำมาก่อน Fenix ที่จะเอา pattern นี้มาใช้งานซะด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนด้านบนจะมี Strike Bezel นะครับ ซึ่งทำด้วยอลูมิเนียมไม่ได้เป็นสเตนเลสนะครับ ก็คือไม่มีตุ่มกระแทกอะไรเหมือนกับ ที เค ยี่สิบสอง ยู อี รุ่นล่าสุดอะไรเงี้ยนะครับ กระจกเป็นแก้ว Tempered Glass เคลือบ Anti Reflect Coat แล้วก็ แอล อี ดี ข้างในนะครับ จับคู่กับ Smooth Reflector แอล อี ดี เป็น Luminous SST สี่สิบ นะครับ ความสว่างสูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อย lumens นะครับ ระดับการป้องกันรุ่นนี้เป็น ไอ พี เอ็กซ์ เอ่อ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ไอ พี หกสิบแปด Impact Impact Resistance นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง เมตร แล้วก็ลงน้ำเนี่ยไม่ได้บอกว่าลงได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นระดับ Level ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าป้องกันสูงสุดในอุตสาหกรรมแล้วนะครับที่มี ส่วนหัวจะมี product number นะครับ มี hot caution แล้วก็จะมีชื่อรุ่นนะครับ ที เค สิบเอ็ด Tac คือรุ่นนี้นะครับ ในตระกูล ที เค คือ Tank Series ของ Fenix เนี่ย ก็จะเป็นซีรีส์ที่ออกแบบมาให้ใช้งานถึกทนทานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน Tac ก่อนหน้านี้ Fenix จะมี ที เค สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ ที เค สิบสอง แล้วก็ ที เค ศูนย์เก้า นะครับ ที่ออกมาสมัยนานแล้วหลายปีแล้วนะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูด้วยเดี๋ยวท้ายคลิปเอามาให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการพัฒนาระบบสวิตช์ขึ้นมานะครับ ให้เปลี่ยนจากการใช้งานแบบที่เป็นหมุนหัว หรือว่าเป็นการกด tap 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 นะครับ จะเป็นการหมุนสวิตช์ที่ท้ายเอานะครับ ส่วน body knurling อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เขาเปลี่ยนจากลักษณะเดิมที่มันเป็นอ่าเป็น Diamond Cut นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลาย knurling แนวขวาง เราจะมีการเซาะร่องตามยาว เพิ่ม grip นะครับ ซึ่งก็นอกจากจะทำให้ไฟฉายดูต่างออกไปจากยี่ห้ออื่นบ้างแล้วนะครับ ตัว grip เองก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะครับ จับแล้ว feeling ถือว่ารู้สึกได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจับ reverse หรือว่าจะเป็นการจับ forward แบบนี้นะครับ ตัว pocket clip หรือว่า stainless clip นี้นะครับ ก็ทำด้วยโลหะสเตนเลสนะครับทำ พี วี ดี สีดำออกเทาๆ ซึ่งก็จะมีความยาวของตัวคลิปค่อนข้างที่จะยาวเกือบจะสุดตัว body ไฟฉาย แล้วก็จะมี tension หรือความตึงนะครับ ค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้มีคุณภาพ แล้วก็ตัวคลิปเป็นแบบเป็นแบบ snap on นะครับ สามารถที่จะหมุนเลื่อนตำแหน่งหรือว่าจะดึงออกได้ถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี combat ring มาให้นะครับเขาไม่ได้ให้ combat ring มาให้ก็คือตัด combat ring ออกไปเลย ใครไม่ชอบคลิปก็ถอดออกได้ แต่ว่าคิดว่าน่าจะใส่ไว้ดีกว่านะครับ น่าจะใช้งานได้ดีกว่าตรงที่ว่าเราเหน็บก็ได้นะครับ ส่วนฝาท้ายหรือสวิตช์ท้ายรุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนดีไซน์นะครับ จากสวิตช์เดิมๆที่มีขอบป้องกันขึ้นมาตัวนี้จะไม่มีขอบแล้วนะครับ จะเปลี่ยนวิธีก็คือใช้เป็น สวิตช์นูนสูงขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวบั้นสวิตช์เองนะครับ บริเวณท้ายตรงนี้จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ มีโลโก้เหมือนเป็นลายไฟหรือเขากวางนะครับ หรือว่าปีกนกฟีนิกซ์อยู่ด้วยนะครับ แข็งเลย ซึ่งทำให้ผมนึกถึงไฟฉายของ Acebeam นะครับ ที สิบ หรือว่าเป็น Nextorch นะครับ ที่เคยทำสวิตช์ท้ายแข็งๆแบบนี้นะครับ รวมถึง JetBeam ด้วย เป็นพลาสติกแข็ง ซึ่งก็ทนทานกว่าพลาสติกที่เป็นยางอยู่แล้วนะครับ มันไม่ทะลุไม่เปื่อยไม่ขาด แต่ว่ามันก็จะอาจจะแตกได้ถ้าตกกระแทกแรงๆ แต่ว่าก็ทนกว่ายางอยู่แล้วนะครับ ตัวขอบสวิตช์ท้ายนะครับ ด้านข้างจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ตรงนี้จะเป็นรูปเหมือนเป็นดอกไม้หรือเป็นดาว ตรงนี้จะเป็นรูปกุญแจล็อก แล้วตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเหมือนกับ และมีลูกศรชี้ก็คือวนโหมดนะครับ ซึ่งตัวสวิตช์ท้ายความพิเศษของมันคือมันสามารถที่จะหมุนเลื่อนตำแหน่งได้ สาม ตำแหน่งนะครับ แบบนี้นะครับ นี่เป็น tactical mode ล็อกนะครับ แล้วก็จะเป็น daily หรือว่าเป็น general คือโหมดธรรมดาทั่วๆไป การเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้ก็หมุนท้ายออกมานะครับ ไม่มีแบตเตอรี่แถมมาให้นะครับ ผมใส่แบตเตอรี่เข้าไปเอง ท้ายจะมี O-ring ติดตั้งมา square เกลียวนะครับ เป็นเกลียว square เกลียวกว้าง แล้วก็จะมีสปริงโหลดเป็นชุบสีทองนะครับ ตัวแบตเตอรี่เองก็จะมีสปริงโหลดด้านในด้วยนะครับ ใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งเซลล์ แบบหัวแบนก็ได้หัวนูนก็ได้นะครับ แล้วก็ ยู ไอ นะครับ เรามาลองดูกันเลยว่า ยู ไอ การใช้งานมียังไงบ้างนะครับ การใช้งานก็คือตรงบริเวณท้ายจะเป็นแป้นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะหมุนตำแหน่งให้ตรงกับสัญลักษณ์ ซึ่งตรงนี้จะเขียนว่าเป็นลักษณะคือเป็นลูกกุญแจล็อก ก็คือตัวสวิตช์ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ล็อก ปุ่มสวิตช์ล็อกนะครับทำงานไม่ได้นะครับ แบบนี้อยู่ตรงกลาง ถ้าเราหมุนไปด้านขวานะครับ ก็คือหมุนตัวขีดนี้ไปด้านขวาไปที่สัญลักษณ์ดอกไม้หรือว่าเป็นเหมือนเป็นแสงกระพริบอย่างนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่โหมด Tactical ซึ่งโหมดนี้จะมีระดับความสว่างเพียงระดับเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มี low medium high ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตัวสวิตช์เองก็จะทำงานก็คือสามารถที่จะแตะครึ่งทางเปิดชั่วคราวนะครับ หรือว่ากดย้ำลงไปให้สุดให้ดังคลิก จะเป็นการเปิดค้างที่ หนึ่งพันหกร้อย lumen max ซึ่งจะมี hotspot ค่อนข้างใหญ่ spill หนา แล้วแสงก็จะอมเหลืองนะครับ รุ่นนี้ หกพันห้าร้อย เค โดยประมาณจากการกะด้วยสายตานะครับ แตะครึ่งทางติดนะครับ ปล่อยมือดับ หรือว่าจะเป็นการคลิกนะครับ ให้สุดเลยก็ได้นะครับ จะได้ยินเสียงนะครับค่อนข้างแข็งนิดนึงต้องตั้งใจกด แต่ถ้าเกิดแตะค้างไว้เนี่ย ตัวสวิตช์เองเนี่ยถือว่า response ดีนะครับ ตัวยุการยุบตัวการตอบสนองถือว่าดีมาก สามารถที่จะปล่อยมือได้จากสวิตช์แล้วก็แตะสวิตช์เพียงนิดเดียวนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาเลย เป็น momentary on หรือเปิดชั่วคราวนะครับ การกดเปิดค้างก็ต้องคลิกลงไปให้สุดนะครับ เท่านั้นนะครับ แสงมีระดับเดียวเท่านั้นเลย ไม่มี low ไม่มี medium นะครับ เป็นแค่ high หนึ่งพันหกร้อย ลูเมน ส่วนโหมดพิเศษจะเป็น strobe นะครับ เข้าได้ด้วยการกดสวิตช์ค้างลงไปนะครับ สักครู่หนึ่ง ประมาณ สอง วินาทีนะครับ แล้วปล่อยไฟก็จะเข้าสู่โหมด tactical strobe นะครับ จะเป็นการกระพริบเร็วสลับช้านะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการแตะสวิตช์ ลงไปชั่วคราวแล้วก็ย้ำลงไปสุดสักครู่ก็ได้นะครับ นี่เป็นการเข้า strobe โหมดด้านซ้ายนะครับของตัวล็อก นี้นะครับ ก็จะเป็นโหมด Daily Use นะครับ ซึ่งความสว่างก็จะมีระดับต่ำ ระดับกลาง ระดับสูง แล้วก็วนกลับมาต่ำอีกนะครับ สาม ระดับเท่านั้นนะครับ ซึ่งสำหรับความสว่างแต่ละระดับนะครับ จะมี runtime ต่างกัน นะครับ แล้วก็ตัวแสงของไฟฉายเองก็จะมีการใช้งานมี memory ด้วยนะครับ เราเปิดโหมดอะไรล่าสุดปิดไป ถ้าเราไม่รีบกดจนเกินไป กดเปิดมาใหม่ก็จะจดจำอยู่โหมดนั้น โดยโหมด Duty Mode นะครับ หรือว่าโหมดใช้งานทั่วไปนะครับ ก็คือจะมีระดับความสว่างนะครับ สาม ระดับ Low ห้าสิบ lumens นะครับ สี่สิบเจ็ด ชั่วโมงครึ่งนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด ชั่วโมง สามสิบ นาที ก็คือ เกือบ สอง วันเลยนะครับ ก็ตีว่าตีศูนย์ศูนย์ซะว่า สอง วันแล้วกันนะครับ แต่ติดปล่อยดับนะครับ เหมือนกัน ห้าสิบ ลูเมนนะครับ เรารีบกดอีกก็จะเป็น ห้าร้อย นะครับ medium อันนี้ runtime อยู่ที่ สี่ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ปล่อยอีกแล้วรีบกดอีกก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนนะครับ สอง ชั่วโมง total runtime ก็คือ ทดสอบจากแบตเตอรี่ Fenix นะครับ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็คือจะเปิดเวลา รวมนะครับทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สอง ชั่วโมงที่ หนึ่งพันหกร้อย ลูเมน ไม่ใช่เปิดลาก สอง ชั่วโมงแล้วแบตหมดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะ drop ความสว่างลงแน่ๆ เพราะว่ามันร้อนนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เปิดไปปิด มันจะอยู่ที่โหมดเดิมที่เราเลือก อย่างเช่นผมเปิดไว้ที่โหมด low นะครับ ถ้าผมไม่รีบกดจนเกินไป เปิดมาใหม่จะอยู่โหมด low นะครับ หรือว่าถ้าเป็น medium นะครับ แล้วก็ไม่รีบเปิดจนเกินไปนะครับ มันจะไม่ข้ามไป high นะครับ เปิดมาใหม่ก็จะเป็น medium การเปิดค้างในโหมดนี้ก็ทำได้ด้วยการกดคลิกลงไปให้สุดเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแตะชั่วคราว แล้วกดย้ำให้สุดให้ดังคลิกนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าสู่ momentary ก็คือเปิดค้างเลยนะครับ เปิดตลอด อ่านะครับผมเลือกโหมด low อย่างนี้นะครับ strobe ก็เข้าได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือกดลงไปแล้วกดย้ำลงไปให้สุด แล้วค้างไว้สักครู่หนึ่ง ก็จะลัดเข้า strobe ซึ่งโหมดนี้ก็จะเป็นโหมดที่มี memory low medium high ห้าสิบ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็คือขึ้นทีละประมาณ โอ้ สามสี่ เท่าตัวนะครับ กระแสงก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ทั้ง ห้าสิบ ลูเมนส์นะครับ medium ห้าร้อย แล้วก็ high หนึ่งพันหกร้อย ดีทั้ง สาม ระดับเลย แล้ว strobe ก็เข้าได้ทั้ง tactical mode แล้วก็ทั้ง เรียกว่าโหมด duty นะครับ โหมดใช้งานทั่วๆไปนะครับ duty mode นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่ ดีไซน์สวิตช์แปลกดีนะครับ ตรงกลางล็อก ข้อดีของมันก็คือมันจะ ใช้งานแยกไปเลยนะครับ หมุนด้านนี้ก็เป็น tactical เปิดแรงสุดอย่างเดียวมีโหมดเดียวนะครับ กับ strobe อันนี้ก็จะเป็นมี สาม โหมดมี mem นะครับ แล้วตรงกลางก็ล็อก แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยในเว็บไซต์ Fenix เคลมว่าเป็น Fenix แบบ Mechanic Fenix อ่าบอกว่าเป็น Mechanic Switch นะครับ ก็คือตัวสวิตช์เองเนี่ยไม่ไวกับแม่เหล็ก ก็คือถ้าเราเอาแม่เหล็กมาแตะที่ท้ายสวิตช์เนี่ย สวิตช์ไฟจะไม่ติดขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คืออ่ามันแข็งนะครับ สักนิดนึง นะครับ ใหม่ๆก็อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะหลวมขึ้นก็ได้ในอนาคตนะครับ หมุนมือเดียวเนี่ยได้ต้องใช้ สอง นิ้วคีบจะดีมาก แต่ถ้าเกิดใช้นิ้วเดียวหมุนเนี่ยลื่นไปหน่อยนะครับ ถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นอย่าง Nextorch นะครับ ซึ่งทำสวิตช์ออกมาได้ ยู ไอ ผมว่า ยู ไอ Nextorch ดีกว่านะครับ โหมด low ก็เปิดค้างไว้พอจะเข้า high กด tap ลงไปอีกก็เป็น high นะครับ ได้เลยแล้วกดย้ำสุดเป็น strobe ปล่อยมือกลับมาอยู่ที่ low แต่ว่าสวิตช์ของ Nextorch จะเป็น magnetic นะครับ ก็คือไวกับแม่เหล็ก ถ้าเราเอาแม่เหล็กเข้าใกล้นะครับ ไฟจะติดขึ้นมาเองนะครับ เห็นไหมครับ แต่ Fenix ไม่นะครับ Fenix เป็น mechanic ก็คือเป็นกลไก ตัวนี้เป็น magnetic นะครับ นี่ก็คือข้อด้อยของ magnetic switch แต่คือถ้าเราไม่เอาเข้าใกล้แม่เหล็กมันก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ JetBeam ก็เคยทำสวิตช์ท้ายหมุนๆแบบนี้ออกมาเหมือนกัน เป็นรุ่นที่ออกมาสัก สองสาม ปีที่แล้วนะครับ เป็น Jet Jet วัน เอ็ม กับ Jet ทู เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นหมุนๆเหมือนกันนะครับ สวิตช์ JetBeam ทำออกมาดีมากเหมือนกันนะครับ สองตัวนี้ แล้วก็จะมี S-Beam นะครับ S-Beam ที สิบ เก่าแล้วนะครับ ก็เป็นสวิตช์หมุนเหมือนกันนะครับ ล็อกไม่ล็อกอะไรเงี้ยนะครับ ใหญ่มากเลย นึกว่าใช้ สองหนึ่งเจ็ด แต่ใช้ หนึ่งแปดหก นะครับ ใช้ Cree เอ็กซ์ เอ็ม แอล อยู่เลยนะครับตอนนั้น ส่วนที่เหลือก็จะเป็น Nextorch ในซีรีส์ ที เอ สิบห้า ที เอ สามสิบ นะครับ เวอร์ชันต่างๆ แล้วก็จะมี E E อะไร อี หก ไหม อี หก ไหม ผมจำไม่ได้ อี หก นะครับ ด้วยนะครับ ก็เป็นหมุนๆเหมือนกัน แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานไม่เหมือนกัน เพียงแต่พวกนี้ก็เป็นสวิตช์หมุนๆท้ายเหมือนกันนะครับ Nextorch Switch ดีกว่านะผมว่า ในความคิดผมนะ ผมว่ามันโอเคกว่า นี่คือสวิตช์ซีรีส์สวิตช์หมุนตูดนะครับของ Nextorch ซึ่งทำได้ดีกับ Fenix นะครับ แต่ว่าใครชอบ Fenix ก็จัดไป ส่วน ที เค สิบเอ็ด รุ่นเก่ากับ ที เค ศูนย์เก้า ในซีรีส์ที่ใกล้เคียง เดี๋ยวผมเอามาให้ดู นี่เป็นโบนัสท้ายคลิปแล้วนะครับ รีวิวจบไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่โบนัสเท่านั้นนะครับ ที เค สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น คิว ไฟว์ หรือไงไม่รู้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ที เค สิบเอ็ด อาร์ ไฟว์ นะครับ เป็นหลอดเล็กลง ฝ้าขึ้นเลยนะครับ ไม่ได้ใช้นานนะครับ นี่ผมใช้เครื่อง engrave นะครับ สลักชื่อไปเลย เพราะไม่ได้จะขายอยู่แล้วนะครับ สิบเอ็ด รุ่นโบราณก็จะใช้ หนึ่งแปดหก นะครับ อย่างเดียวมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วมาเป็น ที เค ศูนย์เก้า จริงๆมันเป็น สิบเอ็ด รุ่นใหม่นะแต่เขาเปลี่ยนชื่อทีหลังนะครับ เหมือนตั้งใจว่าเออเปลี่ยนชื่อดีกว่านะครับ พวกนี้ก็จะมี Combat Ring หน้าตาแบบเนี้ยนะครับ พวกนี้โบราณหมดแล้วนะครับ เลิกผลิตไปหมดแล้ว แล้วก็มาเป็น ที เค สิบสอง นะครับ ซึ่ง สิบสอง เองเนี่ย ถ้าที่ผมจำได้รู้สึกจะมีออกมาแค่รุ่นเดียวนะครับ หรือเปล่านะครับ แล้วก็ไปพอ สิบสอง เสร็จก็ไป สิบห้า สิบห้า ซี สิบหก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบ อะไรไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น TAC ตัวล่าสุดที่ออกมานะครับ แล้วเป็น Tank Series ล่าสุดด้วยนะที่ออกมาก็คือ Fenix ที เค สิบเอ็ด TAC นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.